นนทบุรี นนทบุรี นี่เป็นแดนโสภา โอ้ลุ่มเจ้าพระยา แผ่ให้ความเมตตาหล่อชีวาพ้องเราชาวนนท์ นนทบุรี นนทบุรี นี่เป็นแดนไม้ผล ขึ้นชื่อทุเรียนนนท์ ช่างชวนชิมสุดทนผลิตผลนนทบุรี คลองอ้อม อ้อมเพียงแต่คลอง โอบางบัวทองมองบัวกระเพื่อมดังปทุมศรี บางกรวยบางใหญ่ ใส่น้อยไม้มวนมากมี ปากเกร็ดบางตะนาวสี มีเครื่องปั้นดินเผาใช้ลาย นนทบุรี นนทบุรี นี่เป็นแดนซึ้งใจ โอ้บางขวางขังใคร โปรดได้ขังหัวใจฉันเอาไว้นนทบุรี คลองอ้อม อ้อมเพียงแต่คลอง บางบัวทองมองบัวกระเพื่อมดังปทุมศรี
ขณะนี้ทางสนามเครื่องอต นะครับกำลังจะจับแจกแท่งนะครับให้กับผู้ที่ออก
บางกรวยบางใหญ่ ใส่น้อยไม้มวนมากม
รางวัล 300 บาทนะครับ
ี
ครั้งแรกนะครับก็จะเริ่มทำการจับ
ปากเกร็ดบางตะนาวสี มีเครื่องปั้นดินเผาใช้ลาย
ออกมาแล้วครับรางวัลแรก
นนทบุร
นะครับ
ี
300 บาทครั้งแรกออกมาแล้ว เลขที่ออก 1 1 2 1 2เลขที่ออกนะครับรางวัล300 บาทครั้งแรกออกไปแล้วเลขที่ออก1 5 3 1 5 3รางวัล300 บาทครั้งแรกเลขที่ออก1 5 3 เชิญรับรางวัลด้วยครับแล้วจะมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีรายต่อไปด้วยครับขอเชิญครับ เป็นตั๋วสีเหลืองเหมือนเดิมครับแต่ท่านประธานเปิดอ่านนะครับเป็นเลขอะไร รางวัล300 บาทครั้งที่สองออกไปแล้ว เลขที่ออก
หมุนแบบดู
1
รอบๆแล้วก็ดูตรงเนี้ย
2 6 1 2 6ดีไหมครับท่านใดถือตั๋วหมายเลข126ขอเชิญมารับรางวัลที่ประธานสนามพระเครื่องอตกด้วยครับ ขอเชิญจับรางวัลให้ผู้โชคดีรายต่อไปนะครับ รางวัล300 บาทรายต่อไป ตั๋วออกไปแล้ว1 5 9 1 5 9ขอเชิญมารับรางวัลด้วยครับ ท่านเจ้าของตั๋วหมายเลข159อาจารย์หลุยนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีที่ได้รางวัลนี้ ขอเชิญมารับรางวัลขอแสดงความดีใจกับอาจารย์หลุยด้วย ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ทีมงานแพทย์เราพร้อมอยู่แล้ว ขอเชิญรับรางวัลจากประธานสนามพระเครื่องอตก300 บาทและจับรางวัลให้ผู้โชคดีรายต่อไปด้วยนะครับขอเชิญจับรางวัลด้วยครับ ขอเชิญเลยครับ เครื่องเล่นใหม่เลยทีมงานช่างเอกนะครับผลิตลงตู้จับรางวัล เลขที่ออก ตั๋วสีเหลือง เลขที่ออก1 7 6 1 7 6ครับดูนะครับ พอด้วยรางวัล300 บาท ตั๋วถูกต้องไหมครับท่านประธานตรวจเช็ค ขอเชิญจับรางวัลด้วยครับ รางวัล300 บาทครั้งสุดท้าย ดูที่ลุ้นว่าจะเป็นตั๋วสีอะไร แต่รู้ว่าจะเป็นตั๋วสีเหลืองทั้งหมดเลย รางวัล300 บาทครั้งสุดท้ายครับเป็น300 บาทรางวัล300 บาท เลขที่ออก1 3 9 1 3 9รางวัลที่รับจากท่านประธานสนามพระเครื่องอตกด้วยครับ ต่อไป จะเป็นรางวัล500 บาทครั้งที่หนึ่งนะครับ โดยท่านประธานสนามพระเครื่องจะเป็นผู้มอบจับรางวัลให้กับผู้โชคดีเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัล500 บาทตั๋วของท่านถือไว้ครับถือไว้ดี500 บาทจะเป็นของผู้ใด ตั๋วสีเหลืองมาแล้ว ตั๋วสีเหลืองสีเหลืองทั้งหมดจากเลขที่ออก ตัวหน้านะครับ1 9 8 1 9 8รางวัล500 บาท ไม่ต้องรีบเวลาจะหมดแล้วครับรางวัล500 บาท เลขที่ออก1 9 8ขอเชิญมารับรางวัลจากท่านประธานสนามพระเครื่องอตกด้วย ครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง6ท่านด้วยกันเราจะร่วมสนุกกันแบบนี้ เราจะร่วมสนุกกันแบบนี้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับสำหรับท่านที่รับรางวัลไปแล้วเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับ รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรครับ เราจะมาพบมาเจอกันที่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สนามพระเครื่องครับให้กับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลท่านสามารถวางของขายได้ที่ผมเรียนเราไม่ต้องรีบเก็บนะครับไม่ต้องรีบเก็บบางท่านบอกจับรางวัลเสร็จแล้วไปดีกว่านะครับเราก็จะ
ปากเกร็ดบางตะนาวสีมีเครื่องปั้นดินเผาใช้ลายนนทบุรีนนทบุรี นี่เป็นแดนซึ้งใจ โอ้บางขวางขังใคร โปรดได้ขังหัวใจฉันเอาไว้นนทบุรี